และวันนี้ผมจะมาทำการเป็นคนไร้บ้าน2วัน โอ้ยโอ้ย กูมันสุดขนาดไหนขอนอนหลับพักผ่อนก่อน
คำเตือน คลิปและวิดีโออาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ซึ่งอาจทำให้เด็กลอกเลียนแบบ ทั้งนี้ก็เพื่อความบันเทิง โปรดตักเตือนบุตรหลานของท่านไม่ให้เกิดอาการเฮี้ยนจากการดูคลิป jackkiy คิลเลอร์หนึ่งในคนที่มีความสามารถที่สุดในองค์กร และเป็นที่ต้องการตัวสำหรับหน่วยซีลต่างๆ ถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กให้ใช้อาวุธ และที่ถนัดที่สุดนั่นก็คืออาวุธปืนไรเฟิลระยะไกล ภายหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจล่าสุด เขาก็ได้ถูกปลดประจำการ ได้รับเหรียญเงินมากมาย และถูกแต่งตั้งติดยศ ผมจำได้ดีเลยในวันนั้น วันที่ผมกำลังโดนข้าศึกบุก ผมเห็นได้ว่า jackkiy เดินมาหาผม และเขาพยายามช่วยผมจากอาการโคม่าที่ผมถูกยิงเข้าที่ขา เขามาพร้อมกับปืนคู่ใจของเขา MB03 และได้ทำการเก็บศัตรูบริเวณโดยรอบไปมากกว่า 10 คนด้วยเพียงตัวคนเดียว ต้องบอกเลยว่านั่นเป็นอะไรที่วิเศษและก็เหลือจะเชื่อมาก เขาเก็บแบบตึงๆ ผมยอมใจในตัวเขาและเรียกเขาว่าอาจารย์ และผมรอดมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะเขา ฝีมือของเขามันช่างไร้ที่ติ มันทำให้ผมนั้นถึงขั้น ไปตั้งกันเลยทีเดียว ภายหลังที่เขาได้ปลดประจำการ เขาก็ต้องกลับบ้าน และแน่นอน เขาจำบ้านไม่ได้ เพราะเขาไม่รู้ว่าบ้านเขาอยู่ไหน เขาอยู่ในค่ายทหารมาหลายสิบปี และเพิ่งจะออกมาก็เลยหลงทาง
กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยอยู่กับผม jackkiy นะครับ และวันนี้ผมจะมาทำการเป็นคนไร้บ้าน2วัน
เอาล่ะไอ้ตายเถอะพระเจ้า ฉันเป็นทหารผ่านศึกเพิ่งออกมาจากสนามรบ ฉันเพิ่งรบเสร็จมา และตอนนี้ฉันต้องการกลับบ้าน แต่ฉันลืมว่าบ้านจะอยู่ไหน เป็นระยะเวลาน่าจะ2 วันในการที่จะหาบ้านเจอ
และฉันมีเงินติดตัวอยู่เพียงแค่100 บาทเท่านั้น มาดูกันว่า100 บาทเราจะอยู่ได้ไหมใน2วัน และแน่นอนคุณจะต้องเป็นคนช่วยวิเคราะห์ว่าผมนั้นใช้เงินประหยัดหรือเปล่าใน100 บาทใน2วัน คอมเมนต์บอกผมด้วย และถ้ามันเปลืองก็คอมเมนต์บอกผมอีกทีหนึ่ง
เอาละผมต้องอาบน้ำสักหน่อยละ ร้อนมาก เดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อด้วย โอเค ป่ะ let's go ไปหาอะไรกินกันดีกว่า
มานั่งพักอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งนะก็ซื้อแซนด์วิชมาชอบมากเลยแซนด์วิชอันเนี้ยไม่รู้ใครชอบเหมือนกูป่ะนะแต่กูชอบอันนี้มากคือมันกินง่ายราคากำลังดี14 บาทเองอันเนี้ยอร่อยอร่อยชอบนะตอนกูฝึกงานอ่ะตอนกูทำงานที่ศูนย์มิตซูอ่ะ ตอนเรียนปวชอ่ะเนี่ยกูซื้ออันเนี้ยกินทุกวันแล้วก็กับนมขวดหนึ่งขวดเล็กๆกินก่อนไปทำงานแล้วก็ลุยงานทั้งวันยันเที่ยงกูลำไปลำมานะกินกิน โอเคสำหรับวันแรกก็คงไม่มีอะไรกูก็แค่ใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็หาของกินซื้ออะไรกินแล้วก็อยู่ให้รอดแค่หาที่หลับที่นอนให้ได้ก็แค่นั้นนะเดี๋ยวต่อจากนี้กูขอไปหาที่นอนพักนั่งพักเดี๋ยวตัดไปตอนกลางคืนเลยดีกว่าว่ากูจะทำอะไรต่อเราจะหาที่นอนกันโอเคไป สวัสดีตอนกลางคืนแล้วกูจะทำการตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้แล้วก็ก่อกองไฟทำอาหารกินสักหน่อยนะแล้วพอเรากินอิ่มเราก็จะได้นอนหลับพักผ่อนเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดต่อไปในวันพรุ่งนี้และนี่ก็คือคืนแรกพูดมากเสียเวลาทำกับข้าวดีกว่า
เหมือนมึงเหวออะ
ต้มมาม่ากินหน่อยดิ ไฟเริ่มแรงแล้วเอ้ยโอเคพร้อมแล้วเอาน้ำกูไปไหนเนี่ยเติมน้ำหน่อยอ่ะ ประมาณเท่านี้ไม่ต้องเยอะ วางอย่างนี้ก็ได้ปิดฝา แล้วก็รอพร้อมโซยพร้อมกินเข้าใจปะมา พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟพร้อมกินพร้อมกินมากินข้าวเว้ยกินข้าวกินข้าวกันมาโอ้ยเวลากินข้าวแล้วกูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เยสตึงว่ะตึงเยส
แซ่บแซ่บแซ่บ ตกใจนึกว่ามีใครเดินมา โอเคเดี๋ยวกูกินข้าวก่อน เป็นมื้อที่ถึงแม้จะไม่ได้อิ่มอะไรมากแต่ก็พอช่วยได้โอเคต่อไปก็ นอนหลับพักผ่อนอยู่กับมีดคู่ใจพระเจ้าคุ้มครองและอย่าลืมที่จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ว่ากูมันสุดขนาดไหนสำหรับตอนนี้ขอนอนหลับพักผ่อนก่อนแล้วเจอกันในตอนเช้าไป อาจาร
ตัวเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีกับวันที่2 <coughs> โอเคก็เอาล่ะตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วคืนหนึ่งสำหรับวันที่2เนี่ยเดี๋ยวก่อนอื่นเลยสิ่งที่จะไปทำไปหาอะไรกินก่อนเพราะตอนนี้เพิ่งตื่นแล้วก็หิวมากเดี๋ยวเดินทางไปเซเว่นดีกว่าไปหาซื้ออะไรกินสักหน่อยนะไปหาที่นั่งกินที่ที่มันสงบของเราตามสเต็ปคนไร้บ้านของกูนั่นแหละโอเคไปหาอะไรกินกันดีกว่าไป let's go เอาละตอนนี้กูอยู่ใต้สะพานมอเตอร์เวย์ซื้อข้าวมาข้าวสวยร้อนๆโอ้ยกินข้าวหอมจังเลยเว้ยโอ้ยโอ้ยหิวข้าวจังโอ้ยโอ้ยมึงหิวข้าวเหมือนกูปะ
ทำไปทำฮิตอะไรทำเพื่ออะไร
ไม่ออกใส่ซอสหน่อยต้องใส่ซอสด้วยแค่ไข่กับซอสก็อร่อยเหลือเฟือแล้วอะแต่กูมี texture เพิ่มอีกคือน้ำพริกนี่น้ำพริกตักลงไปเป็นผงงี้เลย ราดลงไปแล้วลองชิม อยากกินเลยดิพวกมึงอ่ะอยากกินเลยโอเคนั่งกินข้าวสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะบอกแผนว่าจะทำอะไรต่อดีวันนี้ เดี๋ยวไปหาที่แบบสำหรับนั่งเล่นแล้วก็นั่งชิลๆดีกว่าเพราะว่ากูเนี่ย ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วคือมันช่างว่างเปล่าเหลือเกินมาอยู่2 วันเนี่ยเปื่อยจัดเลยไม่รู้จะไปไหนเขวไปหมดอะตอนนี้อย่าลืมที่จะเคลียร์ขยะด้วยนะครับ นะ อ้าวมีสาหร่ายให้กูด้วยเหรอสาหร่าย ที่สนามฟุตบอลสนามหนึ่งนะมันมีสิ่งหนึ่งที่ดีมากนั่นก็คือสแตนคือสิ่งที่ดีที่สุดในการพักผ่อนแล้วก็นั่งชิลของกูกูจะนั่งอยู่ที่นี่แหละนั่งเล่นอยู่แถวนี้นี่แหละจนกว่ามันจะค่ำกูว่ามึงดูคลิปกูอ่ะกูว่ามึงเบื่อแล้วว่าแบบเฮ้ยวันๆก็เอาแต่เอาชีวิตรอดเดินไปนู่นไปนั่นไปนี่ถ่าย vlog ไปเรื่อยๆนั้นเอาอย่างงี้อ่ะเดี๋ยวกูร้องเพลงให้มึงฟัง <coughs> เธออยู่ตรงนั้นเธออยู่บนนั้นเป็นเทวดาตัวน้อยเพราะโดน10 ล้อ เอาไปแดกแล้วกูไปลองแล้ว ต้องบอกเลยว่ากูนี่แทบจะกินข้าววันละมื้อเลยทีเดียวคือปกติผมเป็นคนที่กินข้าวน้อยมากแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่กินข้าวไม่ค่อยตรงเวลาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยแหละชีวิตกูโอเคนั่นไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญก็คือเราจะต้องอยู่ให้ถึง2วันแล้วเจอกันในช่วงตอนกลางคืนไป
สวัสดีครับ วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
เอาล่ะตอนนี้กูเนี่ยก็อยู่ที่วัดวัดที่เดิมที่เคยมานอนก่อนหน้านี้ก็จะมานอนพักอยู่ที่นี่แหละ จัดที่หลับที่นอนก่อนวางกระเป๋าไว้ตรงนี้แล้วกันนะเตรียมตัวนอนหลับแล้วเจอกันในตอนเช้า ให้ตายเลยผมเพิ่งตื่นเลยตาปือๆเลยนะโอ้โหเมื่อคืนแทบจะไม่ได้หลับได้นอนเสียงดังมาก โอ้โหตอนนี้ทาง Google Drive พ่อมึงอะตอนนี้ทางหน่วยของฉันเนี่ยได้ทำการส่ง Google Map มาให้ฉันแล้วในการกลับบ้านดูนี่สิโอ้ให้ตายเถอะเราจะได้กลับบ้านของเรากันแล้วโอเคเดินทางกลับบ้านของเรากันดีกว่าไป let's go เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเป็นคนไร้บ้าน2วันของผมให้พูดจากความรู้สึกของผมเองเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรจะเหนื่อยโคตรจะสับสนและก็โคตรจะลำบากผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะที่การที่เราเป็นคนไร้บ้านเนี่ยมันสับสนมากมันไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหนเราไม่รู้ว่าเราควรจะทำอะไรยังไงเราไม่รู้ว่าเราจะหาเงินจากไหนมันอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางจริงๆครับแต่ถือว่าคุ้มครับทำให้ผมได้เรียนรู้แล้วก็ได้เจออะไรต่างๆมากมายในชีวิตนะครับโอเคจบก็ไปสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมรับฟังกันได้สำหรับวันนี้ผม jackkiy ต้องไปแล้วครับไป กูมันสุดขนาดไหน